สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระนะครับรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับคุณผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบครับมีการเชื่อมโยงกันในหลายมิตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเคลื่อนย้ายของแรงงานครับซึ่งปัจจุบันนี้เริ่มมีแนวโน้มที่จะสร้างปัญหาด้านความมั่นคงให้กับประเทศไทยของเรานะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมง ลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่ง จะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
ช่วงคิดเพื่อก้าว
ผลกระทบจากแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเมื่อไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC หลังจากที่ไทยเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่มีการเปิดเสรีทางการค้าระหว่างประเทศในอาเซียน ซึ่งรวมทั้งเปิดเสรีทางด้านแรงงานด้วย ในช่วงนี้คาดว่าจะมีแรงงานจากประเทศต่างๆในอาเซียนเข้ามาในตลาดแรงงานของไทยเพิ่มขึ้น ทั้งแรงงานที่มีทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการ และแรงงานต่างด้าวที่ไร้ฝีมือที่กำลังจะกลายเป็นปัญหาด้านความมั่นคงของประเทศไทย สาเหตุสำคัญหลายประการที่ทำให้มีการไหลเข้ามาของแรงงานจากประเทศอื่นสู่ตลาดแรงงานในประเทศไทย คือ หนึ่ง ความต้องการแรงงานในประเทศของแรงงานต่างด้าวเอง อาจจะอยู่ในปริมาณที่ต่ำกว่าความต้องการของการทำงาน สอง ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาท สูงกว่าค่าแรงงานในประเทศของตนเอง สาม สังคม ขนบธรรมเนียมประเพณี และการนับถือศาสนาในประเทศไทย ที่มีความคล้ายคลึงกัน เอื้อต่อความเป็นอยู่ของแรงงานต่างด้าว สี่ การเดินทางเข้าออกประเทศไทยสะดวก เพราะมีพรมแดนติดต่อกันกับประเทศของแรงงานต่างด้าว การที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทยมากขึ้น อาจก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมต่างๆตามมา เช่น ปัญหาเรื่องสุขอนามัย ปัญหาการให้สัญชาติไทยแก่บุตรที่เกิดในไทย โดยมีพ่อแม่เป็นคนต่างด้าว ปัญหาเรื่องการให้การศึกษาแก่บุตร ซึ่งเกิดจากแรงงานต่างด้าว ปัญหาด้านอาชญากรรม เป็นการเพิ่มภาระให้สังคมไทย และการจัดสรรงบประมาณของประเทศไทยในอนาคต แม้ว่าแรงงานต่างด้าวจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เจริญเติบโตขึ้นก็จริง แต่การเข้ามาของแรงงานต่างด้าวในจำนวนที่มากเกินกว่าความต้องการของแรงงานของระบบเศรษฐกิจไทย และถ้าเป็นแรงงานที่ไม่มีคุณภาพด้วยแล้ว แทนที่แรงงานเหล่านี้จะเป็นกำลังช่วยพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญเติบโต แต่อาจกลับกลายเป็นตัวการที่สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นภาครัฐและภาคเอกชนจะต้องร่วมมือมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของแรงงานเหล่านั้น เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย ป้องกันและลดความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นต่อสังคมและประเทศชาติของเราในอนาคต
ตลาดของเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ จากประเทศไทย หกสิบ ล้านคน กลายเป็นตลาดของ AEC หกร้อย ล้านคน จะมีการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยมีการลงทุนจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ เนี่ยนะฮะ เป็นอันดับที่ห้า แล้วก็เราต้องการที่จะสร้างศักยภาพของประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน และที่สำคัญก็คือเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยว ถ้าตลาดอาเซียนเปิด เราอยากเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยว เป็นศูนย์กลางของการเดินทาง แรงงานระดับบนเนี่ย อย่าง อย่างที่เรียนท่านอ่ะ มันเขาก็จะไปตามความสมัครใจเขา เขาไม่ได้มาลงทะเบียนกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะฮะ เรามีวัตถุดิบ มีทรัพยากร มีแรงงานนะครับ ซึ่งจะช่วยทั้งลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถ แล้วก็มีพันธมิตร คือในหมู่ประเทศอาเซียน เรามีการประชุมระดับรัฐมนตรี แรงงานของประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนด้วยนะครับ
ในเรื่องของด้านแรงงานนะครับ ตอนนี้เรามีความร่วมมือกับทางกระทรวงแรงงาน เราเรียกว่าโครงการตรวจสอบและควบคุมประชากรแรงงานต่างด้าวนะครับ เรามีโครงการนำร่อง ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ดูประชากรแรงงานต่างด้าวเนี่ยหรือเรียกว่าแรงงานข้ามชาติเนี่ยนะครับ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีสถานการณ์เนี่ยจำนวนมากนะครับ เราไปดูจังหวัดตั้งแต่มีแรงงานตั้งแต่ หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปนะครับ หนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น จนถึง บางจังหวัดที่ทราบนะครับ อย่างสมุทรสาครเนี่ยเป็นแสนระยองนะครับ หลายหมื่นนะครับ รวมทั้งกรุงเทพเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดเนี่ยนะครับ ปัญหาของชาติในขณะนี้เราก็มองว่า มันมีอยู่ ห้าหก เรื่องที่กรมน.เข้าไปดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ อันแรกคือปัญหาทางด้านยาเสพติดเห็นไหมครับ พวกนี้เป็นปัญหาวิกฤตที่สำคัญของชาติ ที่เราจะต้องช่วยกันทุกภาคส่วนในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ ในเรื่องของ มิติอันหนึ่งในเรื่องของเอ่อผู้หลบหนีเข้าเมือง แรงงานต่างด้าวนะครับ แล้วก็เอ่อเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ อย่างปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรา เอ่อมีมาตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะครับ สิบสอง ปีที่ผ่านมา สถานการณ์มีความรุนแรงนะครับ เราก็ทุ่มเทงบประมาณอะไรลงไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ย การบูรณาการการแก้ปัญหาเนี่ยเรามีระดับนโยบายมีนายกนะครับ มีกรมนกับสมชเนี่ยเป็นหน่วยขับเคลื่อนบูรณาการนโยบาย แล้วก็มีหน่วยในพื้นที่นะครับ เป็นหน่วยแก้ปัญหานะฮะในเรื่องของการปฏิบัติการข่าวสารนะครับ หรือการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนให้ให้ได้รับทราบ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ปัญหา ใน โลกาภิวัตน์หรือแม้กระทั่งการที่เราเข้า AEC อันนี้อันหนึ่งเราวิเคราะห์กันว่า ไม่ว่าเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาที่ซับซ้อน นะครับ ปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยจะส่งผลถึงที่ท่าน เน้นย้ำในเรื่องของ human security ในเรื่องของ social security ความมั่นคงของสังคม ความมั่นคงของมนุษย์ ไอ้เหล่านี้นะครับ เมื่อเกิดความคิดความเชื่อ ที่ถ้าได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ตรงกันเนี่ย มันก็จะเกิดความขัดแย้งในมิติต่างๆของเรื่องด้านความมั่นคง เพราะนั้นเราต้อง สร้างภาพสิ่งที่สำคัญก็คือให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ มีความเข้าใจตรงกันในมิติที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาในส่วนที่ที่ เอ่อเราจะต้องบูรณาการนะครับ ในเรื่องของ การสร้างการรับรู้ความเข้าใจต่อพิษภัยต่างๆให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็พยายามให้เห็นเป็นภาพเดียวกันนะครับ เมื่อเห็นเหมือนกันนะครับก็ จะดำเนินการ ด้วย พลังของพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมแล้วก็เกิดเอกภาพ รัฐเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับไม่สามารถจะแก้ปัญหาในมิติด้านความมั่นคงได้โดยลำพังแน่นอน
แรงงานในอนาคต มีสองเรื่องก็คือเรื่อง aging population คือคนแก่เยอะ เสร็จแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายแรงงาน ในอาเซียน แต่มันไม่ได้เคลื่อนย้ายเฉพาะอาเซียนนะ เพราะคนบังกลาเทศก็มา การเคลื่อนย้ายแรงงานไม่ได้มีปัญหาทางด้านความมั่นคงเท่านั้น ท่านท่านวีระพูดถูก มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจอย่างมากเลย คุณดูสิคนจีนที่มาเมืองไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปมองมุมลบ เกี่ยวกับเรื่องแรงงาน เป็นปัญหาของเราคือเรามีแรงงานไร้ฝีมือ แอบเข้ามาอย่างที่ท่านวีระพูดเนี่ยเยอะเกินไป นะเราควรจะมีแรงงานที่มีคุณภาพ ความจริงตัวผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุน พม่าลาวเขมรเรียนวิทยาศาสตร์ที่เมืองไทย ท่านผู้มีเกียรติทราบไหมครับ ประเทศอย่างเวียดนาม คนอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เขาเรียนปริญญาตรีน้อยกว่าเราสองเท่า เขาเรียนอาชีวะมากกว่าเรา เราเนี่ยประเภทบ้าประกาศนียบัตร รวมทั้งบ้าเรียนปริญญาเอกด้วย คุณดูสิไอ้นายกอบตเมืองไทยอ่ะมันจบปริญญาโทกี่คนอ่ะ สลอนเลยผมจะบอกคุณให้ ถ้ามันมาเรียนกับผมมันตาย เพราะว่าผมไม่มันต้องคิดอ่ะ ผมไม่ได้ประเภทใจครบจบแน่นะฮะเพราะฉะนั้น การปฏิรูปในยุคต่อไปฝากท่านวีระไว้ด้วยแล้วกัน จะเห็นได้ว่า เรามีปัญหาแล้ว เพราะคนเกิดในประเทศไทยเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคนเกิดน้อย เรา เราไปแข่งขันกับคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะจำนวนประชากรเราน้อย และยิ่งกว่านั้นนอกจากเราเกิดน้อยแล้ว เรายังต้องพึ่งพา คุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ เป็นที่น่าเสียดายว่าการศึกษาของไทย ยิ่งมีประชากรน้อยลง คนไทยกับเรียนหนังสือเฮงซวย ถ้าเราอยากจะทำมหาวิทยาลัยของเราในอนาคตจะต้องคิดจะมี นักเรียนจากต่างประเทศทั่วโลก แล้วสนใจงานวิจัย อย่าไปสนใจเฉพาะปริญญาตรี คุณรู้ไหมอีกหน่อยปริญญาตรีเนี่ยมันเรียนจากไอ้ Google ก็ได้ เราต้องสนใจ Science Technology เราต้องสนใจเรื่องท่องเที่ยว เราต้องสนใจเรื่องการแพทย์ เราต้องสนใจเรื่องโลจิสติก เราต้องสนใจเรื่อง เกษตร ผมจะบอกให้ทั้งสาม sector เนี่ยเราได้เปรียบเขา แต่ท่านลองคิดดูสิวันนี้เราสนใจเรื่องเกษตรท่องเที่ยว การแพทย์เนี่ย ไม่เยอะคนเก่งๆเนี่ยไปอยู่ sector ทางอุตสาหกรรมผมบอกคุณได้เลยอุตสาหกรรมในเมืองไทยมันเน่าหมดแล้ว เพราะเราไปลอก เทคโนโลยีเข้ามาจากต่างประเทศแต่อุตสาหกรรมเรื่องการแพทย์เรื่องเกษตรเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของเรา แต่คนเก่งไม่อยู่ใน sector นี้ คนเก่งไปอยู่บริษัทข้ามชาติไปอยู่ปูนซีเมนต์ไปอยู่ปตท.ผมจะบอกให้อีกหน่อยทุนมนุษย์เนี่ยมันจะเกิดมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน และอันนี้คือจุดแข็งของประเทศไทย แต่การศึกษาของเรามันล้มเหลววันนี้นโยบายต้องฟังประชาชนวันนี้ประเทศไทยมี ทรัพยากรมนุษย์ peak ที่สองพันสิบเจ็ดหมายความว่าปีหน้า เรามี labor force ประมาณสามสิบแปดล้านคน คนที่อยู่ในกำลังแรงงานเนี่ยไม่ได้เพิ่มแล้ว และนอกจากนั้นฟังให้ดี เสร็จหนึ่งส่วนสามของแรงงาน อีกยี่สิบปีข้างหน้า จะมีอายุเกิน หกสิบ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้นโยบายแบบญี่ปุ่น ฟังให้ดีนะ ญี่ปุ่นเขาเรียกคนแก่ ต้องเจ็ด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าถึงแก่จริง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยเขาเรียกว่ายังยัง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเนี่ยเรียกว่าคนชั้นกลางวันนี้คนไทยดูถูกคนอายุหกสิบ เอ้มันเกษียณแล้วหมดสภาพแล้ว ผมอายุเจ็ดสิบเอ็ดเพราะนั้นผมเรียนให้ทราบว่าปัญหาของเราก็คือเราจะมีปัญหามากเพราะนั้นถ้าเป็นในอาเซียนเนี่ยข้อดีของเราก็คือเรามีเพื่อน ที่มีโครงสร้างประชากร ที่ช่วยเราได้ ฟังให้ดีนะ ท่านวีระเนี่ยจะช่วยผมได้เยอะเลยทั้งท่านผู้ตรวจด้วยแต่เราต้องแน่ใจว่าเราต้องไปคุยกับเขา อย่าปล่อยให้เขาเดินมาเพ่นพ่าน โดยไม่มีเป้าหมายและอย่าลืมข้าราชการไทยไม่ว่าตำรวจ โดดคนเข้าเมืองเนี่ยกินทั้งนั้นผมบอกคุณได้เลยอาจจะบางส่วนทหารด้วย เรามีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอย่างมหาศาลไอ้ที่มันลักลอบมาก็เพราะไอ้ข้าราชการไทยมันห่วย มันตกคุณธรรมจริยธรรมไม่มีใครรักประเทศทักคนมีแต่รักเงิน หน้าที่ของเราคือต้องไปเอาแรงงาน ที่เป็นมันสมอง จะดึงเข้ามาได้เราต้องเจรจาต่อรอง บางครั้งเราอาจจะต้องให้ทุนระดับปริญญาเอก ผม predict ไว้แล้วว่าพอเอิญผมเป็นกรรมการอยู่ที่สงขลานครินทร์ ผมจะให้คณะแพทย์ซึ่งผมเป็น advisor อยู่มีนักเรียนที่มาจากอาเซียนเรียนแพทย์แล้วก็เรียน พี เอช ดี ในจำนวนที่มันสูงขึ้น เพราะยังไงก็ตามแต่เด็กไทยมันอ่อนวิทยาศาสตร์ มันก็ไม่เรียนเป็นดาราไปเรียนนิเทศอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราสอนวิทยาศาสตร์เฮงซวย เราคิดว่าวิทยาศาสตร์มันยากความจริงแล้วไม่เห็นมีอะไรยากเลย ถ้าเราใฝ่รู้สักอย่างสมาคมวิชาชีพในเมืองไทยเนี่ยมันเห็นแก่ตัวมันคือ monopoly ถ้าทางเศรษฐศาสตร์เขาบอกแล้วหมอก็ไม่อยากให้คนอื่นมาแย่งงาน เภสัชก็ไม่อยากเพราะเขามีน้อยเขารวย เพราะนั้นเราต้องเจรจาระดับ นโยบายว่าปีหนึ่งผมขอรับ พี เอช ดี ทางด้าน Science จากเวียดนามปีละสัก สองพัน คน ผมขอรับนักครูเก่งๆจากฟิลิปปินส์ภาษาอังกฤษ สองพัน คนเพราะถ้าเขาเข้ามาโดย channel ธรรมดา เจอ work permit เจอปัญหาต่างๆไม่มีทางเข้ามาได้เลย ที่มันเข้ามาไม่ได้ไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่ต้องการเขานะ ประเทศไทยต้องการครับแต่เรามีโครงสร้าง ที่มันอันตรายนะฮะเพราะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันเพียงแต่ผมอยากจะบอกว่าประเด็นสุดท้ายคืออยากให้เราร่วมพลังกัน ด้วยการจุดประกายเล็กๆในวันนี้ผมเรียกว่าชนะเล็กๆนะฮะ วางแผนร่วมกันแต่วันนี้ผมขอยกย่องปริญญาเอกรุ่นเก้าแล้วก็ขอยกย่อง มหาวิทยาลัยสวนสุนันทานะฮะที่จัดกิจกรรมที่มีคุณค่าแล้วก็ขอขอบคุณท่านวีระ ท่านพลโทวีระกับท่านผู้ตรวจมากเลยผมฟังอยู่แล้ว ผมรู้แล้วว่าคนไทย มีคุณภาพสูงสุดนะฮะแล้วก็ขอแสดงความยินดี กับนักเรียนปริญญาเอกด้วยความจริงใจอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ถ้าอยากมีความสุขสักหนึ่งชั่วโมงลองหลับตา ถ้าหนึ่งปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ไปชมสกู๊ปครับอาจารย์เกี่ยวกับกิจกรรมของนักศึกษาปริญญาเอกสาขานวัตกรรมการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับอาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับที่มาของกิจกรรมที่อาจารย์ไปร่วม
คือคือท่านผู้ชมที่เคารพฮะเวลาผม
ครับ
หลักสูตรนี้ผมทำมาสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทุกทุกปีเนี่ย นักศึกษาเขาจะต้องจัด
อืม
กิจกรรม
ครับ
เพราะรุ่นนี้เนี่ยเขามีทั้งทหารมีทั้งสวมี ถึงไม่เยอะเนี่ยแต่เขาก็มีพลังนะฮะและหลักสูตรนี้เนี่ย
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องทุนมนุษย์
อ๋อโดยตรงเลยครับอาจารย์อืม
ใช่ไหมคุณคุณบิ๊กแต่ว่า ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์
อืม
ดังนั้นผมไม่ได้มองเฉพาะองค์กร
ครับ
ผมมองภาพใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่าง คุณบิ๊กก็คงทราบผมเคยพูดถึง การพัฒนาคนในภาพใหญ่
อืม ครับ
ต้องมีการศึกษาต้องมี ศาสนา
ครับ
คราวนี้ในวันนั้นเนี่ย ผมก็เห็นว่า อนาคตของการจ้างงานในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มันคงมีปัญหาหลายหลายด้านใช่ไหม
ครับ แรงงานของทุกวันนี้นะครับอาจารย์ครับอืม
นะฮะอันที่หนึ่งคือเราเรามี ประชากรที่แก่
ครับอ่าสูงอายุเยอะครับ
เร็ว ใช่ไหม เราเรียกว่า aging population ถูกไหม
ครับ ถูกต้องเลยครับอาจารย์
แล้วก็อันที่สองก็คือการศึกษาของเรา
อืม
ส่ง ทุนมนุษย์ที่มัน เรียกว่าท่องจำอะนะฮะ
ครับอ๋อระบบการศึกษานะครับอาจารย์อืม
เพราะนั้นถ้าเรามองผมก็เลยมองไปในในอนาคตว่ายังไงอันแรกในระดับอาเซียนเนี่ยเราไปดูโครงสร้างประชากรของ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
เอาเอาแค่สองประเทศก่อน
อาอะไรครับอาจารย์อืมอืมโอ้โฮเยอะสุดเลยนะครับอืมครับ
คืออินโดกับฟิลิปปินส์ นะ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยจะ peak
อืม
peak หมายความว่าประชากรเขาจะสูงสุดอะ
ครับ
นะ อีกสี่สิบปีข้างหน้าแสดงว่าจำนวนืเด็กที่จะเกิด
อ ม ครับ
ของเขาในยุค
อืม
สี่สิบปีต่อไปเนี่ยจะสูง
อืม
ของเราเนี่ยสองพันสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
คือไม่ใช่ peak นะมันมันมัน stable เลย
อืมเราอัตราการเกิดน้อยนะครับอาจารย์อืม
หมายความว่า หมายความว่าเกิดหนึ่ง
ครับ
ตายหนึ่ง
อ๋อไม่เติบโตเลยว่าอย่างงี้ครับอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็เป็นที่รู้กันนะว่า ตลาดแรงงานในอนาคตเนี่ย
ขาดแคลนแน่นอนเมืองไทยอืม
มันมันมีมันมีความเสี่ยงแน่นอน
ครับอืม
เสี่ยงในเรื่องของเอ่อ ต้องพึ่งพา
อืมแรงงานต่างชาติ
แรงงานต่างต่างด้าวนะฮะ
ครับผมฮะ
แล้วก็เพราะนั้นผมก็เลยตั้งโจทย์ไปว่า ในวันนั้นนอกจากผมแล้วก็จะมีตัวแทนกระทรวงแรงงานกับทาง
ครับ
ความมั่นคง ตัวผมเองผมก็เลยบอกเข้าไปว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีแรงงานจากต่างด้าวเข้ามา
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเรามีแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีคุณภาพ
โอ้ครับอาจารย์
ในขณะที่เศรษฐกิจอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยใช่ไหม
ต้องการ skill labor อืม
ต้องการแรงงานที่เป็นความรู้อ่ะใช่ไหมฮะเป็นความรู้มีมีความสามารถค่อนข้างอย่างมากเนี่ย
ครับอืมมีทักษะอืม ครับ
เราก็จะมีปัญหาถึงจะทดแทนคนไทยบ้างแต่ไปทดแทนแรงงานที่มัน ขาดคุณภาพอ่ะ
อืมครับ
เพราะเพราะเพราะในอนาคตมันเป็นสังคมหนึ่งใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศ
ดิจิตอลอาครับ
ใช้ robotics
ครับอืม
ใช้ความรู้
ครับ
ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราเราก็ควรจะวางแผนว่าแทนที่เราจะ
ครับ อืม
ไปตามยถากรรม
ครับ <chuckles>
ผมก็เลยเสนอแนะไปในวันนั้นว่า อย่างอย่างการเรียนปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ
ของประเทศไทยเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
คือแทนที่มหามหาวิทยาลัยเนี่ยจะเน้นเฉพาะ
โอ้หลักสูตรเยอะแยะไปหมดเลยอืม ครับ
คนที่มาจากประเทศไทย
ครับ
ผมก็คิดว่าเราน่าจะเริ่ม
นานาชาตินะครับ
เชิญต่างประเทศเช่น
อืม
พม่า
อาครับ
เช่นเวียดนาม
ครับ
มาเรียนวิศวะมาเรียนวิทยาศาสตร์เรียนอ่า
ก็เป็นหลักสูตรอินเตอร์อย่างเงี้ยครับอาจารย์นะครับนั้นนะครับอืม
เพราะนั้นผมก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเราน่าจะเน้นไปที่การวางแผนนโยบาย การศึกษาที่มี
ครับ
มันสมอง
อืม
ขึ้นมาเพื่อจะรองรับส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมดีใจมากก็คือความเสี่ยงใช่ไหม
ครับ ครับ
ความมั่นคง
โอ้อันนี้ไม่ค่อยมีคนพูดเลยนะครับอาจารย์ครับอืม
วันนี้วันนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันว่า
ครับ
ขณะที่เรายังไม่ถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายที่ว่าลักลอบเข้าเมือง
ครับ ครับผม
จากตัวเลขของกรมน
ครับ
ที่ที่มีอยู่เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน
ครับ
สามสี่ ล้านคนใช่ไหม
อันนี้แบบ unofficial ด้วยนะอาจารย์นะครับจริงๆแล้วอาจจะมากกว่านี้นะครับอืม
ใช่ แล้วก็มันก็อาจจะสร้างปัญหาอาชญากรรมสำหรับท่านผู้ชมที่
ครับ
ติดตามเรื่องนี้เนี่ยผมเรียนให้ทราบผมได้ทำเอกสาร
ครับ
นะฮะซึ่งมีทั้ง ตัวเลข
ครับ
มีทั้งการวิจัย
ครับ
ในด้านความมั่นคงและในด้านของกระทรวงแรงงานแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะฮะถ้าสนใจก็ติดตามอขอข้อมูลจากพวกเราได้
อืม ครับ ครับ ครับมาวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับจากโครงการดีๆนะครับจากนักศึกษาปริญญาเอกโครงการนวัตกรรมนวัตกรรมการจัดการนะครับแล้วก็ทางอาจารย์จีระด้วยวันนี้มาเปิดมุมมองครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยสนใจแต่ด้านของ AEC แต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเสาหลักอีกสองเสาหลักคือทางด้านความมั่นคงแล้วก็วัฒนธรรมนะครับซึ่งต้องมาสนใจกันมากขึ้นนะครับก็ยังไงเดี๋ยวรายการของเรานะครับจะหาเรื่องดีๆแบบนี้มานำเสนอให้ในตอนต่อไปนะครับแหมวันนี้เสียดายครับอาจารย์ครับเวลารายการหมดแล้วครับผมนะครับอาจารย์จีระพร้อมทั้งทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ